ผมจะย้อนให้ท่านทั้งหลาย ได้ทบทวน ว่าก่อนที่จะมีนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินชาญวีรกูลนั้นเกิดอะไรขึ้น ท่านทั้งหลายครับ แล้วทำไมผมจึงต้องเริ่ม การพูดคุยในหัวข้อวันนี้ว่า เพื่อไทยประกาศนิติสงคราม ผมจะย้อน ให้ท่านทั้งหลาย ได้ทบทวน ว่าก่อนที่จะมีนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินชาญวีรกูลนั้นเกิดอะไรขึ้น ในวันที่ มีการ ประกาศ จะยึด กระทรวงมหาดไทยคืนจากพรรคภูมิใจไทย ผม ได้พูดคุย กับท่านที่เคารพทั้งหลายผ่านทางช่องทางที่คุยกันนี้ว่า เมื่อ ภูมิใจไทยถูกยึดกระทรวงมหาดไทย สมาชิกวุฒิสภาก็จะไปยื่น ถอดถอน นายกรัฐมนตรี แพทองธาร และในวันที่ภูมิใจไทยถอนตัวเพราะรู้อยู่แล้วว่ากำลังจะถูกยึด กระทรวงมหาดไทย วันถัดมา สมาชิกวุฒิสภา จำนวนประมาณ30กว่าคนก็ลงชื่อ ยื่นประธานวุฒิสภา ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้วินิจฉัย ว่าแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี หลุดจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 170 ประกอบมาตรา 160 ของรัฐธรรมนูญวงเล็บ 4 วงเล็บ 5 นี่คือ จุดเริ่มต้น ของ การถอดถอน แพทองธารชินวัตร บุคคลทั้ง 36 คน ที่ลงชื่อ เป็นสมาชิกวุฒิสภา ซึ่ง พรรคเพื่อไทยเองหรือ กองเชียร์พรรคเพื่อไทย ก็ บอกว่านี่คือสวชุด สีน้ำเงิน นั่นหมายความว่าสว ที่ลงชื่อนั้นมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทย จุดเริ่มต้นในการถอดถอน นายกรัฐมนตรีแพทองธาร พรรคเพื่อไทย ครอบครัวชินวัตร และ กองเชียร์ของพรรคเพื่อไทย ทุกคน มั่นใจแน่ใจ และเชื่อว่า อยู่ภายใต้การบงการของ พรรคการเมือง นั่นก็คือพรรคภูมิใจไทย อารมณ์นี้คือความคับแค้น ที่อยู่ใน ก้นบึ้งของหัวใจครอบครัวชินวัตรก้นบึ้งของหัวใจสมาชิกสสพรรคเพื่อไทยและ กองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยทั้งหลาย ดังนั้น ไม่มีทางเลยที่พรรคเพื่อไทยจะไม่ใช้นิติสงครามในการแก้แค้น ทางการเมือง กับ พรรคภูมิใจไทยนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย เมื่อมีการประกาศ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเรียบร้อย หลังวันแถลงนโยบาย ต่อ รัฐสภา พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการร้อง เพื่อให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ประกอบมาตรา 170 มาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 นั่นคือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ปฏิบัติฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยจะเขียนเทียบเคียง กรณี นายเศรษฐาทวีสิน แต่งตั้ง รัฐมนตรีที่ชื่อ พิชิต ชื่นบาน ท่านทั้งหลายครับไม่ต่างกัน ตอนนี้มีบุคคลที่จะ อยู่ในข่าย ที่พรรคเพื่อไทยจะยื่นถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้น3 คน รวมกับนายอนุทิน เป็น4 คน เป็นรัฐมนตรี3 คน เป็น นายกรัฐมนตรี1 คน ประกอบกัน เป็นรองนายกรัฐมนตรี2 คน เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ1 คนในข้อหาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ปฏิบัติฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง คำถามต่อมาก็คือว่า เมื่อนายกรัฐมนตรีอนุทินว่ารู้ว่า3 คนเนี่ย มีคุณสมบัติเข้าข่ายอาจจะต้องถูกพรรคเพื่อไทยยื่นถอดถอนพร้อมกับถอดถอนคนแต่งตั้งก็คือนายกรัฐมนตรีอนุทินด้วยเนี่ย ทำไมถึงกล้าตั้ง ที่กล้าตั้งนี่เพราะคิด ว่า ในระยะเวลาที่เหลืออยู่120 วันนั้น กระบวนการในการวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญ จะยังไม่จบสิ้น กระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญจะยังไม่จบสิ้น ใน120 วัน ซึ่ง ก็เป็นความเข้าใจได้ว่า เวลามันน้อย แต่งตั้งไปตามข้อตกลงทางการเมือง ที่ได้รับปากกันไว้ พอถึงวัน ก็จะต้องมีการประกาศยุบสภา เมื่อยุบสภาสภาพ ของ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี อีก3คนที่ถูกนายกแต่งตั้งก็จะหมด สภาพความเป็นรัฐมนตรีไปด้วย ซึ่ง กรณีนี้เทียบเคียงกับกรณี ของนายพิชิตชื่นบานซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เอาคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานมาวินิจฉัยเพราะนายพิชิต ได้พ้นจากตำแหน่งก่อน ที่ศาลจะอ่านคำวินิจฉัย อ่านคำวินิจฉัยเฉพาะของนายเศรษฐาทวีสินซึ่ง ยังคงดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีอยู่ เมื่อเทียบเคียงกรณีนี้ จึงเข้าใจได้ว่า ในระยะเวลา4เดือนหรือ120วันที่เหลืออยู่นั้นขบวนการในการยื่นเพื่อถอดถอน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี3คนประกอบด้วยรองนายก2คนรัฐมนตรีช่วยว่าการ1คน จะ ไม่เสร็จ ทันก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะยุบสภา นี่ก็เสี่ยงเอานะครับก็เป็นเหตุผล ทางการเมือง เหตุผลเรื่องระยะเวลาที่ผม เอามานำเสนอ ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง